อื้อฮืออีกจุดหนึ่งก็ โอ้หันไปนี่ ฝั่งโน้นครับ อืม โอ้โห สวยจริงๆครับ
บังแดดข้างหลัง
ยอด
มันร้อนนะลูกมันร้อน
โอ้ย การร้อนครับ แลกมาด้วยความสนุกสนาน เราทนได้ครับ อืม อืม โอ้
พี่ฟางเดินเดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วเที่ยวหันมองผมโอเคแค่นั้นพอครับ
อืมคนมาถ่ายรูปกันครับ อืม ดูวิวดูอะไรไปก่อนครับ โอ้ย เดี๋ยวขอตัวนะครับ